กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในซิกนะครับผมก็อยู่กันกับเกม Dead by Daylight นั่นเองนะครับผมก็เป็นการอัปเดตใหม่นะฮะก็ผมต้องบอกว่าผมลองเล่นมาแล้วนะฮะประมาณ สี่แมตช์ได้มั้ง สำหรับ พยาบาลสาวตนนี้นะฮะ นะครับผม ตามประวัติก็คงมีคนเล่าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คงขอไม่ต้องพูดถึงกันละกัน แล้วก็ต้องบอกว่า ผมนะฮะ อ่าเป็นการต้องเรียกว่าเป็นการฝึกเล่นนะเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นฆาตกรสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า อ่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเล่นกับเพื่อนอาจจะส่วนใหญ่ได้รับบทเป็นฆาตกรนะฮะเพราะว่า เหมือนกับว่าเล่นกันคนละที่ฮะเพื่อนเขาจะชอบไปรวมกันเล่นร้านเกมนะฮะแต่ผมก็เล่นที่บ้านนะก็เลยแบบว่าได้เล่นฆาตกรอยู่คนเดียวนะฮะชอบเหมือนกันสนุกมากเลย ทำให้ตัวเองแม่งดูกลายเป็นคนโรคจิตมากนะครับผมก็เดี๋ยวรอเหยื่ออีกสี่คนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเกมกันนะครับผมโอเคครับผมเหยื่อของเราก็มากันแล้วนะฮะ โหเลเวลสูงๆทั้งนั้นเลยอะหลังสิบสาม สิบห้างี้ผมก็ขยะสิฮะผมเอาอะไรไปสู้พวกเขาครับงี้ ตายแล้ว ไม่น่าจะสู้ได้นะอย่างงี้ผมผมว่า ผมไม่อาจจริงๆอะ โอเคครับผมมาเรามา เริ่มเกมกันดีกว่านะครับ โอเคมามาเล่นกันดีกว่าฮะ ต้องบอกนะฮะว่าตัวเองไม่ได้เก่งมากนะครับผมก็คงจะไล่ใครได้ไม่ค่อยได้นะขออนุญาตเพิ่มเสียงแบบสุดๆกันเลยทีเดียว นะฮะสำหรับนางพยาบาลก็จะมีบลิงค์นะครับ คือต้องบอกว่าผมไม่เก่งจริงๆนะเรื่องการเล่นฆาตกรนะฮะเออ ต้องเรียนอย่างนี้เลย เขาอยู่ไหนกันนะ อยู่ที่ไหนกันนะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ ไม่มีสิไม่มีเสียงซ่อมเลย อยู่ที่ไหนกัน เดี๋ยวพี่จะพาไปฉีดยานะ อยู่ไหนกัน ฮัลโหล อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะทำไมแถวนั้นมีมีเสียงเครื่องนะ เอ๊ะคิดไปเองล่ะ โอ้โหอยู่กันตรงนี้นี่เอง อยู่กันไม่ไกลเลยนะ ขอบิงไปดูซิ ไอ้บ้าเอ้ยเลย บ้าจริงๆ ฮัลโหล ทำไมไม่หนี ไปไหน เอ้ยสับผิดฟังกลับมานี่แล้วมา มาหาพี่หน่อยเร็ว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 เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนละ เอ้วิ่งเลียบฝั่งนี้เหรอ ต้องมีเสียงสิ เอ๊ะทำไมมันมีรอยนะ เอ๊ะรอยมันใหญ่เหลือเกิน เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ ไม่มี หายไปไหนละ อีกาไม่ร้อง เอ๊ะแถวนี้หรือเปล่า นะฮะต้องบอกว่าเล่นไม่เก่งจริงๆนะไม่งั้นผมคงไล่ไล่ได้หลายคนแล้วล่ะ เสียเวลามากอะ เนี่ยผมยังหาคนเมื่อกี้ไม่เจอ ฮัลโหล สวัสดีจ้า อ้าวแม่งติด ตายแล้ว อืม ไม่ชอบเลยอะ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ไหนนะเอ๊ะแถวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะทำไมอ๋อเครื่องมันเสร็จแล้ว หลงทางแล้วนะเนี่ย กูตกใจตีกาหนึ่งที เฮ้ยเขา คือผมก็พลาดนะเพราะว่าพุ่งไปอ่ะ ยังกาดจังหวะบิงไม่ค่อยถูกอะฮะก็ต้องทำใจยอมรับสภาพของตนเองเนาะ ว่า คงทำอะไรใครเขาไม่ได้อะ ดูท่าทางอาจจะปล่อยรอดกันไปหลายคนเลยแหละ สวัสดีข้างล่างนั้นลงยังไงหรอ เอ๊ะเครื่องตรงนี้มันกำลังจะเสร็จนี่นา ใช่ไหมเอ่ยอยู่ไหน ออกมา อยู่ไหนวะ ฮะ อย่าให้โกรธนะ มันมีใครทำอะไรในนี้ด้วยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล มันนี่ แอบซ่อมอย่างนั้นเหรอ เด็กดื้อนะเราอะฮะ มาเร็วเดี๋ยวพาไปฝังเข็ม สักเข็มสองเข็ม เมื่อกี้เราดื้อใช่ไหม เราดื้อใช่ไหมไปเลย แถวนี้จะมีใครมาเปิดกล่องไหมนะ เราเราดื้อเหรอ ดื้อเหรอฮะ มาดูกันซิว่าใครจะเล่นอะไรอีกไหม แม่ เราต้องรอดูเขาจริงๆนะฮะ ฮัลโหล มีใครมาช่วยไหม เพื่อนกำลังตก อันแน่ สวัสดี ติดหลา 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 ติด เอ้ย เอากลับไปแขวนที่เดิมก่อน ช่วยเพื่อน แต่เพื่อนไม่รอด ไม่เป็นไร สวัสดี แรงเท่าไหร่ล่ะเนี่ย ฮะ ฮะ แรงเท่าไหร่ bye bye ไม่ยอมกด spacebar ใช่ไหม นั่นแน่มีคนด้วยแฮะ อะไรเล่า จะหนีไปไหน กลับมาหาพี่แล้ว อยู่ไหนวะ ฮัลโหล เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ ฮัลโหล แถวๆนี้แหละ เอ๊ะ ทำไมมันมีรอยอะไรเต็มไปหมดเลยนะ ปีนด้วยเหรอ ได้ยินเสียงแถวๆนี้ สวัสดี มอบซะดีๆ ต้องรู้จักมอบรู้ไหม เราจะไปที่ไหนกันดีนะ เราไปกันตรงนู้นแล้วกัน ตรงนี้มีหนึ่งอันนะ เพื่อนอยู่ไหนแล้วเราฮะ แขวนดีไหม แขวนละกัน ฝังเข็มหน่อย เพื่อนไม่มากันเลยใช่ไหม ล่อหรือเปล่านะ เหลืออีกตั้งหลายคน เอ๊ะ ยังไงนะ อืม มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ นั่นแน่ สงสัยจะล่อเรา มาด้วยกันหรือเปล่าอะฮะ ฮะ มาด้วยกันหรือเปล่า หืม อืม ซ่อมเสร็จเลยใช่ไหม นั่นแน่ ล่ออีกแล้วเหรอ ไหน เพื่อนอยู่ไหน ฮะ ปล่อยตายไหม สงสัยเพื่อนจะไม่รักใช่ไหม ป่านนี้ทำอะไรกันอยู่นะ หืม อืม เฝ้าขนาดนี้ปล่อยตายไปเถอะ จริงๆก็ไม่ได้อยากเฝ้านะ มันได้คะแนนน้อย แต่ว่า เราก็ต้อง ฆ่า อย่างน้อยสักสองคน เยี่ยม เยี่ยมมาก นี่แหละชอบ ตรงนู้นใช่ไหม ฮัลโหล มันนี่ซะดีๆ แม่ฮุกมันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจริงๆนะ มันนี่เลย จะหนีไปไหน ฮะ เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนหนีไปแล้วเหรอ ฮะ เพื่อนหนีเหรอ เพื่อนเอาตัวรอดใช่ไหม เพื่อนมันเอาตัวรอดปล่อยทิ้งไว้เป็นยังไง แล้วมันเป็นยังไง ฮะ เพื่อนไม่รัก เปิดประตูให้เพื่อนเหรอ ฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ทิ้งเพื่อนไว้ใช่ไหม อืม กลิ่นเลือดมันหอมหวานเหลือเกิน ฟันอีกทีสิ เออตายได้แล้ว จะยื้ออะไรมากมายฮะ ตายได้แล้ว ยื้อเหรอ ยื้อเหรอ ความตายไม่ใช่ทางออกนะ ตายซะ <laughs> โอ้ย จิตวิญญาณจริงๆนะฮะ เอ้ค่าสามเลยนะครับผม ต้องบอกว่าอยากรู้ว่าคนนี้ค่าแรงสูงไหม เราทำให้เขาแรงลด เรามีความสุขมาก มาดูกันฮะ ได้มา นิดเดียวเอง ผมฆ่าไปสองแล้ว ผมเฝ้าไง มันได้น้อยอยู่แล้วล่ะ โอ้โห ค่าแรง โอ้โห ภูมิใจ ฆ่าพวกแรงสูงได้ <laughs> จะหนีเหรอ แม่ไม่ปล่อยไว้หรอก มาอัปเดต อัปเกรดกันดีกว่านะฮะ โอ้ย เล่นพอเป็นพิธีนะฮะ สักตาสองตา ตาเดียวแหละ เออ เพราะว่าเดี๋ยวคนมันหายากนะ ตอนนี้มันตอนกลางวันไง อืม เพราะว่าเดี๋ยวผมว่าจะไปอัด Overwatch ต่อนะ ฮะ ก็มาอัพเลเวลกันก่อน เดี๋ยวคงเล่นอีกครับผม เดี๋ยวคงเล่นอีก เฮ้ย มันกดไม่ติดว่ะ อ๋อ โอเค โอเคฮะ เราไปที่เลเวลสามแล้ว ดูซิมี perk อะไรฮะ Distressing นะฮะ ไม่มีอ่ะ อยากได้แบบอีไอ perk ที่เป็น unique ของมันอ่ะ เออช่างมันนะฮะ เดี๋ยวก็คงได้เอง เฮ้ย อัพได้ตั้งอันหนึ่ง เอา perk ก่อนไหมเอา perk ก่อน Pocket Watch โอเคครับผม ขอลดเสียงนิดนึงนะ ไม่ได้ยินอะไรเลย นอกจากเสียงเกม โอ้ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะ เอาจริงๆนะฮะ ที่ผมเล่นกับเพื่อนนะผมจะไม่ได้เล่น Nurse นะฮะ ผมจะเล่นไอตัว Chainsaw นะ เออ เป็นแบบ Texas Chainsaw อะไรอย่างงี้นะฮะ เล่นไล่เพื่อนสนุกดีนะฮะ เวลามันเปิดเรื่อยนะฮะ ในช่วงนี้ก็เล่น Nurse นิดนึงนะฮะ มันเป็นกระแสนะฮะ ก็ลองเล่นดูนะครับ เผื่อว่าตัวเองจะชอบนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมชอบสไตล์การ blink ทะลุนะฮะ อย่างเมื่อกี้ คือปกติแล้วถ้าเป็น Chainsaw เนี่ย ถ้าเกิดว่าเวลามีคนเปิดประตูอยู่อะบางทีมันจะเลื่อยแล้วมันวิ่งไปไม่ทันเพราะมันมีอะไรขวางไง แต่ Nurse อย่างที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ คือ blink เข้าไปปุ๊บ มันกำลังกดสวิตช์อยู่อะมันไม่ทันตั้งตัวไง ก็จะโดน ก็จะโดนไอ้นี่เลยไง ก็จะโดนอุ้มเลยนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเสียงไม่รู้ว่าเสียงผมเบาเสียงตรงนี้ไม่รู้ว่า เสียงในคลิปจะเบาลงด้วยหรือเปล่านะ ผมไม่มั่นใจนะฮะ เออต้องขออภัยจริงๆ ถ้าเกิดว่าเสียงมันดังไปหรือเบาไปนะฮะ ผมก็จะพยายามปรับ balance ให้ดีที่สุดตอน render คลิปนะครับผม โอเคครับผมก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่เล่น Dead by Daylight นะครับผมก็สำหรับคนที่ชอบเล่นฆาตกรนะฮะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะฮะ The Nurse นะครับผม พยาบาลสาวนะฮะ ผมนี่นึกถึง Silent Hill เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็รู้สึกจะมีตัวละครใหม่ขึ้นมาหนึ่งคนนะฮะหนึ่งคนปะรู้สึกคนหนึ่งเนาะอ่า คนหนึ่งคนนี้นะ ชื่ออะไรวะ เนีย คาสัน อ๋อ ขายรองเท้านะฮะ เป็นตระกูลคนขายถุงเท้า รองเท้าบ้าบอ ก็เล่นไป นั่นนี่นั่น โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ The Nurse นะครับผมสำหรับตัวปีศาจนะฮะ หรือจะเรียกว่าปีศาจหรือผีก็ได้เออแล้วแต่ฆาตกรแล้วกันนะครับผมโอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าชอบนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมหรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook กันได้เลย โอเค ไว้เจอกันครับผม See ya!